น้ำใจของคนไทยที่เฮ็ดให้ชาวโลกโดยเฉพาะแม่นชาวเมียนมาต้องน้ำตาไหลพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวดอยมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบัน เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำใจของคนไทย ที่เฮ็ดให้ชาวโลกโดยเฉพาะแม่นชาวเมียนมาต้องน้ำตาไหล ฟังแล้วต้องน้ำตาไหลเนาะ จะเป็นแนวใดล่ะแม่นเฮาไปฟังนำกันเลยเนาะ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวในช่วงเวลานี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ค่ะการแถลงของสบคช่วงหนึ่ง
นี่เป็นข่าวเนาะ
ก็บอกว่าเราจะต้องเห็นใจด้วยนะเห็นใจ่
ใช
ข่าวเย็นไทยรัฐทีวี
แรงงานต่างด้าวที่เขาเข้ามาอยู่ในประเทศเรา ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
อืม
แต่เขาเป็นผู้ป่วยนะตอนนี้บางคนและอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนึกถึงกำลังใจของเขาก็ต้องส่งกำลังใจให้เขาเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่สบคประกาศออกไปแบบนี้นะคะบางคนค่ะที่เป็นแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยเขาได้ยินแบบนี้นะเขาบอกว่าซาบซึ้งมากที่ทุกคนเนี่ย
อา อืม
อืม
พยายามนะคะ เห็นใจเขาเนี่ยนะคะ เอาดูคลิป เพราะว่าตอนนี้มีหลายคลิปนะคะ แชร์ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
แต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้นมา
น้ำตาไหลพี่น้องฟังแล้วน้ำตาไหล
ขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกัน
เนี่ยค่ะ
นี่ไงยกมือไหว้เลย
ผู้ชายคนนี้
อืม
ฟังคำแถลงนะคะ แล้วก็เนี่ยน้ำตาไหลไปด้วย น้ำตาคลอเบ้าไปด้วยเนี่ยนะคะ ซึ่งทางสบคเองก็บอกว่าเขาเป็นพี่น้องเรา เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องช่วยเหลือนะคะ นอกจากนี้ยังมี TikTok ค่ะ ผู้ใช้ TikTok อีกรายหนึ่งทีนี้เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นชาวเมียนมาพูดไทยได้ค่ะ เธอพูดไทยนะคะ พูดภาษาไทยสื่อสารไปยังคนไทย
นี่ก็ชาวเมียนมาพี่น้อง
ใน TikTok
หลังจากที่พบเจอคลิปชาวไทยบางคนแสดงความคิดเห็น
คนไทยส่วนมาก
ส่วนหลายจะเป็นชาวเมียนมา
แรงๆต่อว่าแรงงานต่างด้าว ซึ่งทำให้เธอเองฟังแล้วก็ไม่สบายใจค่ะ
พม่านี่ก็เราไม่อยาก
พร้อมกับขอให้เห็นใจชาวเมียนมาที่ต้องตกอยู่ในอาการป่วย และตอนนี้ป่วยอยู่ห่างบ้านห่างเมืองด้วย ฟังเสียงเธอค่ะ
พม่านี่ก็เราไม่อยากติดโควิดเลย แถมอันนี้ไม่ใช่บ้านเราด้วย คุณจะนึกออกไหมคะ คุณไม่ได้อยู่บ้านคุณแล้วคุณมาติดโรคอีก
เสียงหลายพี่น้อง
คุณจะรู้สึกแย่ขนาดไหน ขอให้คนไทยเห็นใจคนพม่าทุกคนหน่อยนะคะ เราพม่าอยากกำลังใจจากชาวพี่น้องทุกคน
เนี่ยค่ะ เขาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็ต้องมาติดติดโรคนอกจากติดโรคจะต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยว่าจะรักษาหายไหม
พี่น้องคนไทยนะคะ ใน TikTok อะค่ะ
ยังจะต้องมากังวลด้วยว่าคนอื่นๆจะรังเกียจเขาไหมเนี่ยค่ะ
พม่านี่ก็เราไม่อยาก
อืม
เอานอกจากผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งคลิปค่ะ เป็น กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงถ่ายคลิปขอบคุณประเทศไทย
ดาวเป็นคนกะเหรี่ยงที่อยู่
บอกว่าตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยรู้สึกดี
ขอบคุณประเทศไทยนะคะ
และ ไม่มีประเทศไหนที่จะยอมรับคนต่างด้าวได้มากขนาดนี้
ดาวมาอยู่เมืองไทย รู้สึกดีค่ะ
ฟังเสียงเธอขอบคุณค่ะ
เอ่อไม่มี ประเทศไหนที่มันจะยอมรับคนต่างด้าวเยอะแยะได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ใจดีจริงค่ะแล้วก็ช่วยเหลือกันจริงแล้วก็มีน้ำใจจริงค่ะคนอื่นเขาไปเจออะไรมาดาวไม่รู้นะคะส่วนตัวดาวดาวเจอแต่คนดีแล้วก็ช่วยเหลือดาวแล้วก็มีน้ำใจกับดาวคืออันนี้คือความโชคดีของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแล้วก็คนต่างด้าวส่วนใหญ่ที่ลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศไทยค่ะกล้าพูดเลยนะคะลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศไทยค่ะขอบคุณประเทศไทยมากนะคะ
ขอบคุณกลับกันไป ขอบคุณกลับกันมา
ค่ะ
ช่วยเหลือกันนะคะ มาอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือกัน
อืม
มีมาตรการอะไรก็ทำไปในทิศทางเดียวกันละกันค่ะ
คนเฮาบ่ว่าจะเป็นสัญชาติใดประเทศใดหรือว่าอยู่ไสเนาะแม่นสำคัญที่สุดแม่นความฮักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้อง คือเฮาได้เบิ่งเรื่องเมื่อกี้เนาะคือน้ำใจของคนไทยที่เฮ็ดให้ชาวทั้งโลกหรือว่าชาวเมียนมาได้น้ำตาไหลย้อนความฮักแพงย้อนความช่วยเหลือย้อนความเขาบ่ทิ่มบ่ปะบ่ว่าจะอยู่ไสเนาะแม่นเฮาฮักแพงกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้อง คือคำเว้าของท่านหมอท่านหนึ่งที่เว้าออกมาเมื่อกี้เนาะพี่น้อง คือเราว่าเมื่อกี้ว่าบ่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวหรือว่าเป็นคนประเทศใดแม่นให้ฮักแพงกันช่วยเหลือกัน ซึ่งว่าคำเว้าตัวนี้ที่เฮ็ดให้ชาวเมียนมาหรือว่าชาวโลกหลายคนเนาะที่ว่าฟังแล้วฮอดถึงว่าน้ำตาไหลเนาะในฐานะบ่าวดอยเป็นมนุษย์ตัวน้อยๆคนหนึ่งเมื่อได้มาเห็นคลิปนี้ก็เบิ่งแล้วก็ฟังเบิ่งก็น้ำตาเกือบไหลพี่น้องเกือบกั้นน้ำตาบ่อยู่แนวใดก็บ่าวดอยก็ขอบใจน้ำใจของคนไทยเนาะที่เบิ่งแยงดูแลซึ่งกันและกันบ่ว่าคนเฮาจะเป็นคนชาติใดเป็นคนลาวคนไทยหรือว่าคนเมียนมามันก็มีความรู้สึกมีความเจ็บปวดคือกันเนาะเอาที่ว่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่อยากเอาข่าวตัวนี้มาให้พี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวกับน้ำใจของคนไทยที่มีให้เกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์นำกันเนาะอยู่โดยเฉพาะแม่นชาวต่างด้าวที่เข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยโดยเฉพาะแม่นชาวเมียนมาหรือว่าชาวประเทศใดก็อย่าเนาะเอาถือว่าคลิปนี้บ่าวดอยขอมีแต่ส่ำนี้เนาะเอาสบายดี